ฮอตไม่หยุดลิซ่า Blackpink VBTS ศิลปินสุดฮอตบน Google ครึ่งปีแรกของปี 2022 คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดโผเซเลบเอเชียที่ชื่อได้รับการสืบค้นมากที่สุดในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ ซึ่งสะท้อนถึงความโด่งดังและความนิยมอย่างชัดเจนค่ะ และนอกจากนี้ค่ะลิซ่า Blackpink และ VBTS ได้ปรากฏตัวร่วมงานอีเวนต์ระดับโลก กับแฟชั่นโชว์เปิดคอลเลกชันเสื้อผ้าบุรุษแบรนด์ Celine ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส หลังจากที่มีภาพลัดฟ้าออกเดินทางจากเกาหลีใต้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ และล่าสุดค่ะทั้งสองคนยังได้รับข่าวดีในฐานะไอดอลเคป๊อปและคนบันเทิงเกาหลีชายและหญิงที่ทำอันดับดีที่สุดในโผ 30 เซเลบคนดังเอเชีย ที่ชื่อถูกสืบค้นมากที่สุดบน Google Search Engine ชื่อดังในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2022 นี้ โดยมีรายชื่อ 10 อันดับแรกดังต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งชื่อของหนุ่ม VBTS ก็ถูกค้นหามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนอันดับที่ 2 ก็เป็นของจองกุก น้องเล็กแห่งวงบอยแบนด์ BTS ส่วนอันดับที่ 3 ก็เป็นของซิทูมูสวาลาแรปเปอร์ชาวอินเดียที่ถูกยิงเสียชีวิตในวัย 28 ปีเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ ส่วนอันดับ 4 ก็เป็นของจีมิน member look cute เสียงดีจากวง BTS และอันดับ 5 ก็เป็นของตลามังเคสกอนศิลปินระดับตำนานที่ร้องเพลงให้เสียงตัวละครหนังอินเดียมาเกือบพันเรื่อง เสียชีวิตเมื่อวัย 92 ปี เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ และอันดับ 6 ก็เป็นของน้องลิซ่า Blackpink ซึ่งถือเป็นอันดับที่สูงที่สุดในบรรดาศิลปินเคป๊อปฝ่ายหญิง และในบรรดาคนดังจากประเทศไทยด้วยค่ะ ส่วนอันดับที่ 7 ก็เป็นของคาทรีนาเคฟเจ้าของสมญาบาร์บี้แห่งบอลิวูด ส่วนอันดับที่ 8 ก็เป็นของอาเลียบาร์นางเอกบอลิวูดตัวแม่แห่งหนังคังคู่ใบค่ะ และอันดับที่ 9 ก็คือปริยังกาโจปรา อีกหนึ่งนางเอกบอลิวูดที่ไปโด่งดังทางฝั่งฮอลลีวูดค่ะ และปิดท้ายด้วยอันดับที่ 10 วิรัตโคลีหนุ่มอินเดียเจ้าของสมญาโรนัลโดแห่งวงการคริกเก็ตค่ะ และนี่ก็คือ 10 รายชื่อเซเลบคนดังเอเชีย ที่ถูกสืบค้นมากที่สุดทาง Google Search Engine ชื่อดังในครึ่งปีแรกของปี 2022 นี้ค่ะ และเชื่อได้เลยค่ะว่าชื่อของน้องลิซ่า Blackpink หลังจากที่เธอได้ไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคจะต้องขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆของ Google Search Engine ในช่วงครึ่งปีหลังอย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ